มาแล้วครับนี่คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ทดลองซื้อจาก ลาซาด้า พี่สุดหล่อจากบริษัทนิ่มมาส่งนะครับ ทดลองซื้อก่อน2แผ่น
นี่ก่อนนะ
ดันมาได้กะ
มันใช่ติดหลุมนะครับ
นะดันมา พอแค่นี้ก่อน
มันอึดอัดครับ
<laughs> นะครับนี่จากพนักงานบริษัทนิ่ม ได้กรุณามาส่งให้ถึงบนดอยเลยครับ นี่คือแผงนี้บริษัทแรกที่ผม ลองเปลี่ยนบริษัทในการสั่งนะครับว่า จะได้คุณภาพไหมถ้าได้คุณภาพดีก็จะสั่งต่อ แล้วก็พนักงานจากบริษัทบอกว่าให้ แกะดูก่อนได้เลย ว่าแผงมีปัญหาอะไรไหมพร้อมที่จะเคลมว่าอย่างนั้น นะครับถ้ามันดีเดี๋ยวเรา พี่น้องชาวโซลาร์เซลล์ก็จะได้ รู้กันว่าเราควรซื้อไหมแผงนี้ถือว่าถูกมากนะครับเป็นแผงโมโนที่ผม ซื้อมา ถือว่าถูกกว่าแผงโพลีทั่วไปเลยผมก็เลยลองตัดสินใจซื้อดู2แผงก่อนนะฮะ แล้วค่าจัดส่งก็ฟรีด้วย นะครับนี่พี่พนักงาน บริษัทนิ่มมาส่งนะครับกรุณาได้ช่วย แกะให้ด้วยนะครับ ลองชมดูว่าแผง โมโน 340 วัตต์นะครับแผงนี้ ถูกกว่าแผงที่ผมซื้อ เนี่ยครับอยู่ข้างบนเนี่ยแผงนี้ 4,000 กว่าบาทเป็นแผงโพลี330 วัตต์ นะครับตอนนี้ถูกกันเป็นพันเลยฮะ อ๋อเขาประกบกันอย่างนี้เนาะ
ครับของผมมา
โซลาร์เซลล์
ไอ้พร้อมเลยนะพร้อมนะ เอานะ เฮ้ย
จิงโกะใช่เลยจิงโกะ
แค่งาม
เปิดได้กะ
นี่
โอ้
มันโอเคไหม
เปิดแปะยาวเลยเนาะ เขาบอกว่ายืนเหยียบได้นะแผ่นเนี่ย <laughs> ครับลองซื้อดู ถ้าโอเคก็คืนนี้ก็สั่งเพิ่ม
เดี๋ยวแต่กันเดี๋ยว
ข้างนี้
โอ้ยเลย
แกะ วางเลย วางเยอะเลย จะเป็นเซลล์อย่างนี้ครับ แผงโมโน ไม่เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับ ผมสำรวจตามที่พนักงานแจ้งมาว่าให้สำรวจดีๆ ว่ามีรอยแตกรอยอะไรไหมไม่มีครับ แผ่นแรกผ่านไปครับ แผ่นแรกผ่านไป นี่วางเลยก็ได้ วางเลยก็ได้ เดี๋ยวให้พี่ช่วยจับครับ ตัวนี้ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยครับ พี่เขาแกะให้ดู นะครับ ดูขอบข้างมีแตกไหมนะครับ การซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ พนักงานใจดีช่วยแกะให้ดูด้วย นะครับ แผ่นสวยครับ แผ่นสวยครับ คุ้มค่าเลย ถูกมากด้วย ถูกมากเลย เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะสั่งเพิ่มอีกสักประมาณ 8 แผ่นครับ โอเคเลยครับ ขอบคุณพี่สุดหล่อครับผม